สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่ เครื่องยนต์ Duratec สองจุดศูนย์ เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ หายหน้าหายตาไปซะนานแต่ล่าสุดนักร้องสาวเหนืออย่างสาวลานนาก็เตรียม comeback กลับมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันแล้วค่ะ
ไม่ต้องรอแล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคอยติดตามว่าเมื่อไหร่ลานนาคัมมินจะมีอัลบั้มใหม่ให้ได้ฟังกันสักทีเพราะครั้งนี้เธอได้มาเปิดใจว่าเตรียมออกผลงานให้แฟนๆหายคิดถึงแล้วค่ะ
คือตอนนี้นางก็คือคุมที่ร้านอยู่ก็เป็นเป็นหลักไม่ทิ้งค่ะ เดือนสองเดือนเนี่ยค่ะ ก็จะมีอะไรต่อเนื่องด้วยความที่ว่าทำเองมันก็เลยอาจจะไม่ลงค่ายไม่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 ได้ตัดสินใจค่ะ
ส่วนหนุ่มริท เดอะสตาร์หลังเข้ามาทำงานในวงการจนต้องพักเรียนไปพักใหญ่ วันนี้ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าอาจจะต้องพักงานชั่วคราวขอต้องกลับไปเรียนต่อคณะแพทยศาสตร์ให้จบตามที่วางไว้ค่ะ
ขออนุญาตกลับไปเรียนก่อน ขึ้นไปเรียนปี สอง ก็อีกสักประมาณ ห้า ปีกว่าจะจบไม่ได้หมายความว่าเราจะไปแล้วไปเลย มีงานอะไรก็ออกมาได้เรื่อยๆ อยากให้ทุกคนเข้าใจการเรียนมันหนักจริงๆ
หลังฝ่ายสาวแพนเค้กเขมนิจออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องควงหนุ่มเป้อารักษ์ไปฉลองวันเกิดที่สวนสนุกไปแล้ว ก็ถึงคิวหนุ่มเป้ต้องมาเปิดใจบ้างแล้วล่ะค่ะ ได้ข่าวว่างานนี้ว้างสุดๆ แล้วเจ้าตัวยังยืนยันว่าไม่ห่วงหากแพนเค้กต้องร่วมงานกับเวียค่ะ
มันเป็นเรื่องของงานนะครับอยากให้เราโฟกัสเรื่องของงานมากกว่า น้องแพนเขาเป็น professional มาก ๆ ครับผมไม่ไม่เกี่ยวกับว่า wristband ของสวนสนุกนี้ครับผมเก็บทุกอันไม่ได้มีผลทางด้านจิตใจทั้งนั้นครับผม
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากปีติอีคีช็อปสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการอัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิงก็สามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะสำหรับวันนี้ซาร่าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันที่ สาม กรกฎาคมนี้นะครับ ออกจากบ้านไปแล้วก็ไปกาคนที่เราอยากจะเลือกเข้าไปอยู่ในสภาเพื่อมาดูแลบ้านเมืองของเรานะครับ ไปกันเยอะๆนะครับ